เออ
ฮัลโหล ฮัลโหล
อะไร
อยู่ไหมเนี่ย
อืม เออ
ฮัลโหล
มัน เสียงอย่างนี้เหรอ
ฮัลโหล
อ๋อได้ยินแล้ว
ฮัลโหล
ฮัลโหล ที่แบบ เฮ้ยเปิดอยู่ไม่ใช่เปิดอยู่
ฮัลโหล
เปิด อยู
โนเว่ลี
เปิดอยู่
ได้ยินไหมเนี่ย
ใช่ โอ้
เออนายเปิดลำโพงด้วยดิ เอยเปิดไมโครโฟนด้วยดิ เราจะได้เออได้ยินเสียงนาย
แล้ว
ไกล แล้วทำไมเราไม่ได้ยินเสียงนายวะ
ไม่รู้อะไม่รู้
หรือเราลืมเปิดเสียง อ๋อ เราลืมเปิดเสียง <laughs>
มันเป็นแบบหัวเราะแบบ อะไรกับแบบหัวสิ่งนี้แล้วแบบมันทำ
นายแลบโย่อ่ะเพื่อน
ทีมของคุณเป็นฝ่ายแบ่ง
ไอ้อะ
ทีมของคุณเป็นฝ่ายแบน
ว่าแล้วมันเขาเป็น support ไม่
เราได้ออฟว่ะ
เฮ้ย
<laughs> ขอแลกกับ carry แต่มันไม่ให้แลก เออเวกบูบี
ขอแลกกับ support เอาวะ เอ๊ะ ได้
อะไรแลกกับ support อะไรไม่มี
ไม่
ไม่มี
ไม่ ด้วยนายก็ชั่ว ไม่
ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก
ไม่
โอ้กดไม่ทัน เอ้ย แต่แรกแล้ว โอเค เราได้ carry เฮ้ย ใน sub ให้เราด้วยนะจ๊ะ
โอ้ แล้วนายปล่อยให้เขาอย่างนี้เหรอ
เพื่อนรัก sub ให้ด้วย
เขาเกลียดนายว่ะ
อะไรก็ได้ได้หมด เราอนุญาตหมด <laughs> เอาอะไรก็มา
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
วอขาดว่ะ หวังว่าจะไม่ใช่วอขาด sup
หน้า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 
ถึงตาคุณเลือกแล้ว
เพื่อนกดผิด
It's Van Helsing time.
It Van Helsing time
ได้แค่
ทีมตรง
เออ
ทำไมมันเอา
เป็นอะไรของมัน
อ้อมันแลกกัน เออเอาทีมเราจะแย่งวอขาดมัน
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
ทีมมันน่าจะเป็นป่า คนสุดท้ายหรือเปล่าวะ หรือไม่ก็เป็นซับ มั้งอะไรวะ
ของมันเขาไม่เข้าใจ
ไปถึงนายไม่ได้หมายถึงเรา
โอ้พูดอะไรพูดคนเดียวมั้ง
มันเอาอะไรมาวะ <laughs> มันไม่เลือกดีแบบ
มันมันด่านาย
โอเคมันเอาอาดัมมาแปลว่าอาเลนป่า
เขาคิดว่าจะด่านาย
โอเคอาเลนป่าเว้ย เพื่อน
ฮะ
ไปรับ
ไม่มันคืออาดัมป่า
<laughs> มันแทนชาติ เราเออเราแพ้ทางแค่อาดัมแหละเออไหนไป โดนอาดัมจับให้ทีนะโอเคตกลงกันแล้ว
เหลืออีก
เออ
เห็นทีมนั้นว่าโลตันเกือบทุกตัวยกเว้นอาเลน <laughs>
เออเห็นตัวเขาไหม
อะไร <laughs> เฮ้ยไม่มีอะไรแปลกไม่มีอะไรแปลก
เฮ้ยถึงโลกเขาจะกระจอกเขายังโหดเลยนะ
เฮ้ยใช่นายโหดอยู่แล้วเราเชื่อใจนายนายไม่เคยทรยศผู้คนใช่ไหม
อ่า
อ๋อวอลขาดเปิดไมค์
ว้า ว โลกขาดเปิดใหม่ กับคนที่เป็นเตียวเซียน
เหรอ
เดี๋ยวใช่ใช่ใช่เขาดูแล้ว เฮ้ยมีคนมา
First blood เป็นที่เรียบร้อย พวกเราต้องสลับแล้วว่ามันจะสลับไหมเนี่ยวอลขาด
ใจเย็นๆ เราชนะได้นะ
จะยินยินเราแพ้ได้นะ
ใช่เอ้ย เสียงอย่างเงี้ยเหมือนมันโดนบังคับให้พูดอ่ะแบบมัน
มันเสียงคล้ายๆซีรีเวอร์ชั่นภาษาไทย
เออเศร้าจริง เอออย่าง
โอเควอลขาดมันจะลงงั้นพวกเราขึ้นเลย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 
แต่ มันแค่ทำให้เขาแบบเพลียนะ ว้าวเตียวเซียน
เราเวลไม่สี่เลยเนี่ยโอ้มันบูบี้เราวอลขาดมันบูบี้ <laughs> ฝั่งถ้าฝั่งมันสลับสวนเนี่ยโอ้โหอดัม โอเค
บูบี้ว้าวบูบี้
มีนา นายต้องดึงสวยๆมานะเว้ยดึงไว้แบบ The Matrix อะ
ไม่เคย เฉยหรอก จอกก็คืออ่ะ
อยู่ไกลไป <laughs> เฮ้ยเราได้อติแล้ว
ไปดีกว่าบ๊ายบาย
เฮ้ยนายกลับเลยเอ้ยยา
เขาไม่ได้อ่ะ
เออเราต้องการมานาไม่เป็นไรไม่เป็นไร <laughs> อ่ะไปต่อไปต่อ
sorry sorry
อืมไปเช็คพุ่มให้หน่อยดิเดินไปหน่อยเดินไปหน่อย
ถอย
โอเคเยี่ยม
<laughs> และนายไม่ต้องดึงเลยก็ได้เดินเข้าไปเถอะ นายมันไม่ค่อยมี damage กันเดี๋ยวเราไปเคลียร์กลางก่อน
อ่าโอเคโอเคโอเคให้เฝ้าปวด
นายเคลียร์บนเลยเดี๋ยวเราไปช่วยล่างต่อ
เออแอมเป็นเจียนไอโดนกระทืบ
เคลียร์ creep ให้ได้แล้วก็ถอยมาเลย
ไอกำลังจะตาย
เราไปแล้วเราไปแล้วแป๊บนึง เราจะดักได้เปล่าวะแม่งอยู่ในพุ่มสองคน
โอ้โอ้ ไม่ได้มันมาสองคนกลับบ้านดีกว่า
โอ้โห มันอยู่มังกร
ครับครับ โอ้ยไม่รู้อะถ้าเกิดจบเกมทันหรือเปล่า
มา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 เฮ้ยมันโดนมังกรซัด <laughs> มังกรทำดีมากวายมังกรอิซัด โอเค โอเค สวยอยู่ สวยอยู่
ตุ้มตุ้ม
ถอยอีกแล้ว เราโดนคิกซี่ยกทีเดียวเกือบตาย โอ้ แย่แล้ว
เออเออช่างมันเถอะ
ทันไหม
เขาได้ยินเสียงเนี้ยแล้วเขาแบบไม่อยากปกป้องปากเลยอะ
<laughs> ทำไมวะ
ว่าเสียง ทำให้เขาท้อใจอ่ะ
เราชอบเสียงถอยวะ
เขาได้ยินเสียง
ถอย ฮัลโหลเพื่อนมันใช้อันติไปยังวะอาดัมอ่ะ
ไม่รู้
เราจะได้กล้าๆแบบหิววิ่งเข้าไปเลย
ไม่เห็นมีคนไอ้นี่เลย พอ มันไม่ไม่ได้มีแบบใครที่แบบมองของแบบแบบนายอ่ะ
<laughs> เอาเหรอ เพิ่งรู้นะเนี่ย
ไม่ยังได้เพื่อนเออ
โดนมันแย่งอีก <laughs> เออมามาเตียวเซียนไปเคลียร์กลางแล้วส่วนพวกเราก็เอออยู่นี่กันแหละ
โอ้ไม่นะอุ้ยเขาเจ็บ
เฮ้ย ฮีโร่ เอาเราโดนแล้ว โอ้ เรารอด <laughs> เฮ้ย นายถอยมาเร็ว ตันให้อยู่ เฮ้ย ได้นะเนี่ยแบบนี้ เอ้ย แย่แล้วมันจับ
เอ้ยหยุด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 
<laughs>
เดี๋ยวเมื่อกี้เขาได้
มันมีอาเลนอยู่แถวนี้นะเว้ย
เขาเหมือนเขาได้
มันมีอาเลนอยู่แถวนี้ <laughs> ไม่พูดไม่ทันขาดคำ
เอ้ยหยุด
เฮ้ย ทันบอกว่าไม่ทัน
เอ้ย
โทษที ใกล้ตาย
ไม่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 
ถอยมาก่อนนายถอยมาก่อน เราต้องไปช่วยล่าง โอ้โห โดนกดทุกเลนแบบนี้ ไม่น่ารอดแล้ว เป็นไง เก็บไปอีกหนึ่ง ด้วยความสามารถของฮีโร่ <laughs> โอ้โห เราต้องไปเคลียร์กลางว่ะ ทันไหมวะ ทันแหละ <laughs> เราเคลียร์ล่างก่อนเลยดีกว่า
เขาต้องรีบกลับบ้านในเมื่อเขา
เฮ้ย ใคร AFK วะ เฮ้ย ใคร AFK
ซานิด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 
อ๋อ เราไม่ได้ดูตรงข้อความเลย
ซานิดเอง
อ๋อ นี่ไง ขึ้นมาแล้ว
ได้แค่พี่น้อง
เออ อย่างน้อยก็ถ้าเกิดยื้อไว้อีกสักพักเราก็ไม่เสียดาว
เขาเพิ่งเห็น
<laughs> เย่ไม่เสียดาว เย่เย่เย่
พี่ไปเจ้าเดียวยี่ได้เจ้างี้
เฮ้ยมอทอสว่ะ
ต่อไป ไม่ไม่ไหว
ไม่ไหวว่าเราโดนบูบี้เยอะเกินไป เราไม่มีอันติด้วย รออันติเรามาก่อนเราจะสวนเลย
ไม่ไหวเราโดนพี่ สกิลอันติ ยังไม่พร้อม
อาเลนมาดิอาเลนมาดิ อาเลนมาดิ มาดิ มาดิครับ เอามันหนี โอ้ นูบนูบนูบ
สกิลอันติเมตพร้อมแล
ล้อเล่น ล้อเล่น เราแค่ล้อเล่นนิดหน่อยเอง
้
เราล้อเล่นนิดหน่อยเอง
ว
เอาหลบไปก่อน
อันติไม่เห็นได้เลยโอ้
เราโดนมันยก
อันติใช้ไปแล้วแล้วก็ตายเหรอ
ไม่ ไม่ได้ใช้ โดนมันยก <laughs>
ใช่ใช่ใช่เขาทำงั้นแหละ แต่ว่ากี้มันอยู่ไงน่าเสียดาย
เฮ้ยพวกเราจากอยากแย่งป่าแย่งไปเลยนะฟาร์มมัน
I'm about to end this man's whole career. I'm out about boom pow.
มันไม่ได้เลยอ่ะ
เฮ้ยฟาร์มตีป้อมดีจะได้มีประโยชน์กับเขา เออแทงป้อมให้ทำดีทำดี <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบอทมีประโยชน์มันแทงป้อมให้เรา <laughs> ไปรับไปรับคิกซี่ให้เราอีกเถอะ
วอ ขาดไม่เห็นม้าเลยทำไมไม่เห็นขึ้นม้าวอขาด
อ๋อมันตายก่อนขึ้นมาไง
<laughs>
<laughs> เวลา
โอ้อดขึ้นม้าว่าแต่
โอ้อย่าบูบี้มันดี
แต่เก็บคิว
เอ
แล้วนายต้องพูดว่าบูบี้อ่ะ
อ ก็บูลลี่มันดูบูลลี่เกินไปเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนายกลับก่อนดีไหมซานิดเราต้องลากมันกลับอีกเงแต่ขี้เกียจอ่ะปล่อยให้มัน <laughs> เลือดแค่นี้ไปแหละ
โอ้ยนอ
เฮ้ยเดี๋ยวเราไปช่วยเราขอเคลียร์คลิปก่อนอิเซอร์
เสียใจ
โอ้โหเราโอ้โห
เสียใจ ใจ
ซานิด สู้เขา ซานิดได้คิวซานิดโคตรตึง
ไม่ไม่ได้แน่ไม่ได้ไม่ได้
<laughs> ไม่เป็นไรปล่อยไปเลยปล่อยไปเลย เฮ้ยซานิดตบมันดิซาเอ้ยเยี่ยมซานิดไปโดนอดัมขังให้
เรียบร้อยเรียบ
เฮ้ยซานิดแกทำดีที่สุดแล้ว <laughs> ปา skill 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 ปา skill
รานิชบอกว่าฉันแค่ disconnect and ไปตลอดกาล ประชุมงานสำคัญแน่นอน
ความเร็วอย่างเดียวมันไม่พอหรอกนะ
ตามไป
โจมตีป้อมศัตรูเลย เฮ้ยดัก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  เราสู้ตรงๆไม่ได้เราต้องดักรอมันมารอมันมารอมันมา
เอาดิ
เฮ้ยถอยมันเยอะมันเยอะมันเยอะไม่ไหวเราไม่ไหว
เอ้ย
วิ่งวิ่งเร็ว
โอเคซานิดนั้นกระจอกเกินไป
โอ้โดน เกือบโดนมันจับ ถ้าโดนมันจับนี่คือแบบอนาถ
นายพาซานิดไปนี่ดิไปเอามังกรนี่
เฮ้ยเย่ซานิดโดนมันจับระเบิดใส่ซานิด <laughs> เรายิง ulti ใส่ซานิดซานิดตาย
ซานิด อ๋อ
รู้สึกแบบดี เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยลากลากลาก buff ออกมาลาก buff ออกมา เรามี ulti อยู่ราด
นี่เขา
เฮ้ยอย่ารอมันมาเราหลบทัน
โอ้
ไม่งั้นเราน่าจะตายเราไม่มีของกันอะไรเลย
โอเคโอเค อ้ากาด
เราต้องถอยมาไม่ไหว
แกเห็ด
เฮ้ยมาขึ้นทันไหมไม่ทันลงไม่ทัน
เรียบร้อยเรียบร้อย เรียบร้อย
มามามาเราต้องเปิดโปรไทม์แล้วใช่ไหม
โอ้ม้าตายแล้ว
โอ้โหมันมากลางสี่เลยว่ะ เฮ้ยเพื่อนเราควรหิวดีไหม
เอออืม
โอเคซานิสมันกระโดดไปโดนรับชีนเรียบร้อยแล้ว
คิดว่าไม่ เรียบร้อย
เออแต่อย่างน้อยมันก็ทำให้
ตายไม่ตายเอาเลยเอ้ย
จับได้เออเราช่วยไม่ได้แล้วไม่ไหวจะตายเฮ้ยสวยได้อยู่
skill ultimate ยังไม่พร้อม
คิว
อัลติเมทยังไม่พร้อม
ปิด ยังไม่พร้อม
<laughs> พูดเหมือนกันเลยบรา ถ้ามันมาใกล้เรามันตายแน่เราไม่ได้เอิมโดนกดขนาดนั้น เราต้องเคลียร์กลางว่ะ เฮ้ยเพื่อนนายอยู่กับเมดไปเลยอยู่กับเมดไปเลย
โอเคแล้ว
เฮ้ยเอ๊ะพวกเราไม่เสียดาวแล้ว
เอากลับมาแล้ว
อ่าไม่เสียดาวแล้ว
โดนไปพับผ้า ของเขาอยู่ดี โดนไปพับผ้า
เดินนำหน้าศัตรูหนึ่งก้าวเสมอ
มาตีดาร์กสเลเยอร์ให้ที
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยซานิดแอบได้พุ่มเดียววะ เราดักโคตรลำบากเลยซานิดมันเอิมเฮ้ยเพื่อนมันจะมีคนลงไปด้านล่างถอยมาถอยมาอาจจะมีคนกำลังไป เห็นไหมไม่ทันขาดคำ
ไม่น่ารอด
ไปไม่ทัน
น่ารอด
เราต้องรีบกลับป้อมแล้วเดี๋ยวเราตายให้วอลขาดดันไป
ฉันจะไปเลนมังกร
เฮ้ยซานิดไปลำดิซานิดไปลำดิ ไอ้บอท
ซานิดลำ
เอ้ยซานิดเข้าไปกระโดดทุบเลยทุบหน้ามันทุบหน้ามันเอ้
เรียบร้อยเอ้
ยเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมซานิด
ย ได้เอาไปตายเล่นๆน่ะ
เอ้
งงมากเลย
ยอย่างน้อยมันก็ทำให้อดัมกดจับไปได้นะเว้ย เฮ้ยเราโดนตัน
น้อยก็ทำให้นาย
น้อยพวกเราได้เปรียบอยู่นิดหน่อยมั้ง แต่มันก็ม
มันยังเป็นบอทอียู่อะมันมันเข้ามาแล้วไม่ใช่หรอไอไอคนนั้นอะ
เป็นบอทเป็นบอทอยู่เป็นบอทอยู่
บอท แล้วมันออกไปอีกเหรอเพิ่งอาบน้ำเสร็จใช่ไหม อะไรนะ
โอ้มันตอดแรงจังวะ
ป้อมฝ่ายเราแตกหมดแล้ว
ป้อมฝ่ายเราแตกหมดแล้วแตกหมดแล้วอะไรแตกหมดแล้วโอ้โหแตกหมดจริงแล้วตอนนี้แตกหมดแล้วเออโอ้แย่แล้วแย่แล้วแตกหมดแล้ว
ว้าว
ทำไมฟังย้อนหลังแล้วแม่งโคตรแปลกเลยวะ
แวนสู้ชีวิต
เอาไปกินเอาไปกิน
เรียบร้อยเอาไปกินเอาไปกินเนี่ย
เอา เอ้ยวอเอ้ยวอขาดไปลำได้ตีได้ดีเดี๋ยวดีได้ดี
โอ๊ย
เฮ้ยลงมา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  อุตส่าห์หลังไปดักหลัง
โลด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 
ต้องเอาเทลก่อนเอาเทลไม่โดนเฮ้ยแต่ฆ่าเทลได้สวยสวยแบบนี้สวย สวยอยู่แต่เราตายเฮ้ยวอขาดขึ้นมาไหมไม่มี ดีฟีด
เออ
แต่พวกเราไม่เสียดาวเว้ยกังวลไปทำไม